ทีนี้เราก็จะมาเริ่มไล่ทำโจทย์กันนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยก็เราพบว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาค่าอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาค่า เราต้องหาค่าอะไรนะ ปริมาตรจำเพาะณจุดที่1ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มี V2 มาใช้เปิดตารางคู่กันกับอุณหภูมิ2ใช่ไหม แล้วเราเวลาเราจะคำนวณค่า U เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมีค่า U ณจุดที่1กับค่า U ณจุดที่2ด้วยเพราะฉะนั้นที่สภาวะที่1เนี่ย เราควรจะหาค่า V1 กับ U1 นะ เอาไว้นะครับผมเริ่มทำเลยนะ เฮ้ย สภาวะ1นะครับ มันเป็นของผสมใช่ไหมผมก็จะไล่ไปก่อนนะเป็นของผสมนะที่ T1 เท่ากับ100ใช่ไหม แล้วก็ x 1นะครับเท่ากับ 0.123 นะครับ เราก็ไปเปิดตาราง thermo กันนะครับ ตาราง thermo ตาราง thermo นะครับ แล้วก็ saturated water ใช่ไหมที่100องศาใช่ไหมครับ อันนี้นะ100องศานะครับแล้วมันเป็นของผสมใช่ไหมเป็นของผสมแปลว่า เราต้องใช้ค่า VF กับ VFG ใช่ไหมในการไปหาปริมาตรจำเพาะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาค่า UF กับ UFG ใช่ไหมไปหาค่า U1 ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะลอกไปก่อนนะครับV1 นะเราก็จะหาจาก VF ใช่ไหมครับ ขอดูก่อนนะ VF ก็คือ จุด001044นะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะ ลืมเขียนสมการไว้ก่อนเดี๋ยวคุณจะได้ไปดูทวนได้นะครับ VFG นะครับแทนค่านะ 0.001044 ใช่ไหมบวกกับ x เราก็คือ 0.123 ใช่ไหมครับ แล้วก็ VFG ของเราคือ 1.67185 นะครับ 1.67185 นะครับ ออกมาเป็น แป๊บหนึ่งนะกดเครื่องคิดเลขก่อน
0.20668155ครับ
เอานะผมขี้เกียจกดแล้วนะลอกไปเลยนะเท่าไหร่นะจุด
0.20668155ครับ
โอเค อันนี้หน่วยก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะเพื่อนเพื่อนคนอื่นกดเครื่องคิดเลขทวนด้วยนะผมไม่กดแล้วนะจะได้ไปเร็วขึ้นนิดนึง ถัดไปเดี๋ยวที่เราต้องหาอย่างหนึ่งค่า u ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวไปใช้ในสมการพลังงานนะครับ ค่า u นี่มาทรงเดียวกันเลยนะก็คือต้องเป็น u ของของผสมนะครับ uf บวก x ufg นะครับ ค่า u ของเรามันจะเป็น uf คือ 418.91 นะครับ อันนี้นะ 418.91 นะครับ บวกกับ x นะครับ แล้วก็ อะไรนะนี่ 2087.58 87.58 นะครับ มีผลลัพธ์ไหมครับ 8.91
675.68234ครับ
อะไรนะขออีกทีนี่6 7 5
675.683.68234ครับ
3 4โอเคอันนี้หน่วยจะเป็นอะไรนะพลังงานจำเพาะนะครับเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ อ่ะสภาวะที่1จบ ไปสภาวะที่2บ้าง ผมขึ้นหน้าใหม่เลยดีกว่าจะได้แบบทดเลขมันๆไปเลยเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะทดมัน กระจายกระจายไปเลย สภาวะ2นะครับ ภาวะ2เรารู้ว่าเป็น เรารู้ว่า T จะเป็น150นะครับ อุ้ย T 2นะครับเป็น150นะครับ แล้วก็รู้ว่า V 2อ่ะมันเท่ากับ V 1ใช่ไหม ก็คือ206681 2066815 5โอเคไหม ได้เท่านี้นะครับ ตรวจสอบสถานะก่อนนะครับ คือก่อนที่เราจะไปเปิดหา U 2อ่ะใช่ไหมเพราะเราต้องการ U 2ในสมการพลังงานใช่ไหมครับ เราก็ต้องเช็คสถานะมันก่อนถูกไหมว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็น คือมันให้ความร้อนเข้าไปเนี่ยในสมองเราก็ต้องจินตนาการแล้วว่าเฮ้ยเดิมมันเป็นของผสมใช่ไหม พอเราให้ความร้อนเข้าไปเนี่ย มันย่อมจะมีไอมากขึ้นใช่ไหมครับย่อมจะมีไอมากขึ้นใช่ไหมก็จะเป็นของผสมที่มีไอมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง กลายเป็นไออิ่มตัวทั้งหมดใช่ไหมครับ จนกระทั่ง ถ้ามันเลยจุดนั้นไปมันก็จะต้องเป็น ไอร้อนยิ่งยวดอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยนะเวลาเราจะเช็คสถานะเนี่ยเราก็ต้องเช็คว่ามันเป็นอิ่มตัวหรือเปล่านะครับ ด้วยการดูว่าไอ V2 ของเราเนี่ย เมื่อไปเทียบกับ คุณสมบัติณอุณหภูมิ150แล้วเนี่ยไอ้ V ตัวนี้นะครับ V ตัวนี้นะมันอยู่ระหว่างค่า VF กับ VG หรือไม่นะครับ ถ้าอยู่ระหว่างนั้นก็แปลว่า มันจะเป็นของผสมโอเคไหมครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้นะ เดาได้เลยว่ามันยังคงเป็นของผสมอยู่นะครับเพราะว่า VF เนี่ย ยังไงซะคือน้ำอ่ะ VF มันก็เป็น จุด001อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าความหนาแน่นมันคือ1,000ใช่ไหมกลับเศษเป็นส่วนเป็นปริมาตรจำเพาะคือจุด001เนี่ยนึกออกไหมครับ ส่วน VG เนี่ยอีเมื่อกี้เราดูเนี่ย VG เป็นเท่าไหร่อ่ะ1กว่าๆนะครับ ไอ้นี่เพิ่งจะ 0.2 เองอ่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้น ถึงแม้มันจะร้อนขึ้นเนี่ย VG มันควรจะมากขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้ยิ่งจะอยู่ระหว่าง VF กับ VG เข้าไปใหญ่เลยนะครับเดาไว้ก่อนว่าเป็นของผสมไหมเป็นของผสมนะครับแต่ว่าหน้าที่เราอ่ะ เราจะต้องตรวจสอบครับนะตรวจสอบสถานะนะครับ ว่าเป็น ของผสม หรือไม่นะครับลองดูนะ พบว่านะครับพบว่า V2 อยู่ระหว่าง VF กับ VG ไหม นะครับ เดี๋ยว จะข้ามไปนิดนึง นะครับ เราก็ดูว่าที่นะครับ150 องศานี่นะ VF เดี๋ยวผมเปิดแบบหมดเลยนะ VFG แล้วก็ VG นะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปดูที่150 องศานะครับ150 องศาคือตรง นี้นะครับ VF VFG VG นี่อยู่ตรงนี้นะครับ VF เราคือขยายหน่อย VF เราคือ 001090 นะครับ หน่วยนะครับ แล้วก็ VFG เราก็คือ 39169 นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ 39278 นะครับ มีไหม อ๋อเวลาอุณหภูมิสูงขึ้นความดันสูงขึ้นโอ้ปริมาตรจำเพาะมันลดลงเว้ย ลดลงป่ะ เมื่อกี้มัน1กว่าใช่ไหม100 องศาพอเป็น150ลดลงอ๋อโอเค ก็ พบว่านะครับ พบว่าV2 อ่ะอยู่ระหว่าง VF กับ VG นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นของผสมนะครับ อิ่มตัวด้วยอ่ะเขียนได้หมด ทีนี้เวลาเราเห็นคำว่าของผสมอิ่มตัวเนี่ยในหัวเราก็ต้องเด้งไอ้นี่ขึ้นมาเลยนะครับเด้งค่า x ขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นหาค่า x นะครับ ผมย้ายข้างสมการแบบรวดเร็วเลยได้ไหม x 2เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ v 2ใช่ไหมย้าย vf แล้วก็ ไปลบนะครับแล้วก็ย้าย vfg ไปหารใช่ไหม เพราะฉะนั้น v 2ก็คือ อะไรนะ 0.2066815 นะครับลบ vf ก็คือ 0.001090 นะครับ หารด้วยอะไรนะ vfg นะครับคือ 0.39169 นะครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย จุด20668155ใช่ไหมลบด้วยจุด0010อุ้ย001090นะครับทั้งหมดนี้หารด้วยจุด39169ได้เท่ากันไหม อ่ะ ใส่ไปหมด แปลว่าอะไรเอ่ย
เท่าครับ
เหมือนกันเนาะแปลว่าอะไรเอ่ยอันนี้ x เดิมอ่ะ x เดิมอ่ะมันเป็นจุด123ใช่ไหมเพราะว่าที่อุณหภูมิ100องศาใช่ไหมไอ้ระบบเราเนี่ยมีไอน้ำอยู่ทั้งหมด 12.3% นะครับ ทีนี้เราให้ความร้อนไปเรื่อยๆก็แน่นอนว่าส่วนที่เป็นของเหลวต้องกลายเป็นไอมากขึ้นใช่ไหม ก็ออกมาเป็นสิ่งนี้นะครับจากเดิมที่มีไออยู่ 12% โดยมวลนะครับ ก็กลายเป็นมี 52% โดยมวลแล้วก็โอเคก็สอดคล้องกับสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับทีนี้พอหาค่า x 2ได้ก็ไปหานี่ไง หาค่า u 2นะครับก็จะได้ว่า u 2นะเท่ากับ อะไรนะ uf บวก x นะครับ ufg นะครับ เฮ้ยหายไปบรรทัดหนึ่งว่ะ เอาไปขึ้นหน้าใหม่ว่ะ ปั๊บนะครับเราก็ไปเปิดตารางนะครับ UF เราเป็นเท่าไหร่ UF เราคือเราดูบรรทัด150อยู่นะ UF เราคือ 631.6 นะครับ X เราคือเท่าไหร่นะ5248833นะครับ แล้วก็ UFG นะครับไปเปิดตาราง 1927.87 นะครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่631
1,643.566ครับ
1อะไรนะ
1643.566ครับ
1643เหรอ
ครับ
แล้วยังไงนะจุด
จุด 566
566โอเค หน่วยก็จะเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้เราก็พร้อมจะหาค่า Q แล้วไงใช่ไหม สมดุลพลังงานนะครับ ก็เป็น Q ลบ W ใช่ไหมพลังงานเข้าลบพลังงานออกนะครับเท่ากับพลังงาน ที่เปลี่ยนนะครับ ก็ ตรงนี้เราก็ต้อง อ๋ออันนี้จริงๆเราจะมาเลาะตรงนี้ก็ได้นะจะตัดตรงนี้เลยก็ได้นะอันนี้เป็นศูนย์นะเพราะ V คงที่โอเคไหมงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหม ตรงสมมติฐานเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราจะเขียนเพิ่มนะเราก็จะเขียนตรงนี้ได้นะครับ เราจะเขียนตรงนี้ได้นะครับผมอาจจะมาเขียนว่า4นะครับ งาน1ไป2นะงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะ เปลี่ยนแปลง ปริมาตรนะครับ เท่ากับ0ใช่ไหมเพราะ v คงที่โอเคไหมเราจำได้นะครับ w เท่ากับ integrate pdv ใช่ไหม แล้วถ้า delta v เป็น0งานก็เป็น0นะครับ แล้วก็อาจจะเขียนไปติ่งหนึ่งก็ได้นะสำหรับเรื่องงานนะไม่พบ งาน เชิงกลนะครับที่ว่าเป็นงานยกงานหมุนไม่มีนะครับแล้วก็ ไม่พบงาน ทางไฟฟ้านะครับโอเคไหมก็เขียนไปนะครับเขียนไป ก็มาแทนค่าตัวเลขนะครับก็จะได้เป็น Q12 ใช่ไหม ผมแยกเอามวลออกมาเลยได้ไหมนี่เขาให้มวลมาปะเนี่ย ไม่ได้ให้มวลมาว่ะ ผมย้อนไปหามวลก่อนได้ไหมเนี่ย
แต่เขาบอกมวลคงที่
แต่ว่ามันต้องใช้ตัวเลขไงเพราะว่าอย่างนี้ ผมกำลังเขียนว่างี้ไอ้ u ใหญ่ตัวนี้ครับ u ใหญ่ลบ u เล็กเนี่ยไอ้ u 2ลบ u 1ตรงเนี้ยผมคิดจะเขียนเป็นอย่างเงี้ย ดีไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ค่าที่เราเปิดในตารางมันจะเป็น u จำเพาะใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เลยต้องอาศัยมวลด้วยไงเอามาคูณทีหลังนะครับ มวลก็ไปหาจากตรงนี้ก็ได้ย้อนกลับไปสภาวะที่1นะครับ หามวลจากอันนี้ครับ ปริมาตรเต็มใช่ไหมหารด้วยปริมาตรจำเพาะ เก็ตไหมครับก็มาอย่างนี้นะซึ่งเขาให้ปริมาตรมาใช่ไหมครับว่า มันเป็นถังขนาด10ลิตรใช่ไหมก็คือ เท่านี้ลูกบาศก์เมตรนะครับ หารด้วย v จำเพาะของ1ก็คือ 0.2066 อุ้ย 2066 155นะครับ อันนี้หน่วยเป็น อันนี้นะครับลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า m1 ก็จะเท่ากับ 0.01 หารด้วย
0.048383ครับ
โอเค หาได้เท่ากัน 0.0483 8 36 อะไรอย่างนี้นะอุ้ย
รอแป๊บนึง
0.08
อะไรวะ
6 38 36 อย่างนี้นะกิโลกรัมนะครับ3836นะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ส่วนไอตัว พลังงานภายในนะครับก็เอา U สุดท้ายใช่ไหม ลบ U เริ่มต้นนะครับก็คือ675นะครับ68234มันจะเป็น อะไรนะ ไม่ใช่หน่วย ต่อ กิโลกรัมนะครับ นะ ก็คำนวณเลยครับว่าได้เท่าไหร่
นี่น้ำมันจากกุนเชียงเองอ่ะ
ฮะ
น้ำมันจากกุนเชียงเองอ่ะ
อืม เพราะเราใช้น้ำมันทอดมันจะไหม้
8 3 8 3 6 โอเค เท่ากันไหม ออกมาเป็นบวก 46.8 ปัดเศษเลยนะผมเหลือ2ตำแหน่งแล้วนะ 46.83 นะครับ ก็คือผมก็จะมาปัดเศษตอนสุดท้าย หน่วยเนี่ยคุณเห็นหน่วยใช่ไหม กับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมมันจะกิโลกรัมกิโลกรัมมันตัดกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน่วยจะออกเป็นนี้นะครับ โอเคไหมครับเท่าเฉลยไหมเนี่ยดูดิ โอ้ ถูกต้องนะ นิดๆหน่อยๆอย่าไปสนใจมันนะครับคือมันอยู่ในเลนจ์เดียวกันนะ 46.9 46.8 อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า
นะครับขอดูสไลด์ล่าสุดหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งนะขอเฉลย
ได้ครับ
นะมาละ โอเคนะครับก็เป็นอันว่า สำเร็จนะครับอาจารย์ผู้สอนไม่เสียฟอร์มนะครับก็คิดเลขได้ตรงกับเฉลยนะครับ นี่ก็เป็นคำตอบเรานะครับ
นะครับเดี๋ยวขอย้อนไปดูตรงหาค่า m หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
จะจดตาม
เอาเพื่อนคนตะกี้ไปไหนแล้วเนี่ยนี่กำลังรอฟังเลยว่าจะทำกับข้าวอะไรกินมื้อเย็นนะเนี่ย
เดี๋ยวนะครับอาจารย์
โอเคไหมอ่ะข้อนี้เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตพักสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อนะครับ